นักแสดงคนหนึ่งที่ในช่วงนี้เนี่ยเราเห็นเธอออกงานค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงที่แสดงในซีรีส์อย่าง StrangerThing ครับ แต่ว่าไม่ใช่น้องบิลลี่บ๊อบบี้บราวน์นะที่เป็นนางเอกเป็น Eleven เป็นน้องคนหนึ่งครับที่แสดงเป็นแม็กซีนถ้าใครรู้ก็จะรู้เลยว่านี่คือน้อง Sadie Sink ครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าตัวของน้อง Sadie Sink เนี่ยเขาสนใจที่จะมาเข้าร่วมจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe ครับ
Film Force SHOT News
ย้ำอีกเช่นเคยว่าสิ่งที่ผมเอามาวันนี้เป็นข่าวลือซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือข่าวลือนะครับว่าตัวของ Sadie Sink เนี่ยก็สนใจที่จะมาเข้าร่วมจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe ด้วยเหมือนกัน โดยที่ตัวของ Sadie Sink เนี่ยครับได้ตอบข่าวลือนี้ว่าเธอกำลังจะมีข่าวว่ากำลังจะมาเล่นหนัง Marvel ซึ่งตัวของเธอเนี่ยก็ได้ปฏิเสธว่ามันยังไม่ใช่ความจริงนะณเวลานี้แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าในอนาคตเนี่ยเธอจะได้มาเล่นหรือไม่ เพราะเธอก็สนใจที่จะมาอยู่ในจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe ด้วยเหมือนกันนะครับ สมมุตินะฮะ ถ้าสมมุติว่า Sadie Sink เนี่ยน้อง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 แม็กซีนเนี่ยถ้ามาเล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ คุณคิดว่าอยากจะให้น้องมาเล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนอ่าลองเสนอกันเข้ามาดู ผมตะขิดตะขวงใจแบบนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยคำว่ามนุษย์กลายพันธุ์หรือ mutant เนี่ยในจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe มันเริ่มได้ยินบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น บ่อยขึ้น เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของมนุษย์กลายพันธุ์ หรือก็คือ X-Men อาจจะมาเร็วๆนี้แบบที่เราไม่ทันตั้งตัวก็ได้ แต่อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อว่า X-Men ซะทีเดียวหรอก แต่นักแสดงเนี่ยครับ ถ้าสมมุติ Sadie Sink เนี่ยทรงแบบนี้ผมแดงๆแบบนี้ จะเป็นตัวละครอื่นไปได้อย่างไร ถ้าหากไม่ใช่จีนเกรย์แล้วลองคิดดูนะครับ Marvel Studio เนี่ยเป็นจักรวาลที่ต้องการให้หนังของตัวเองเนี่ยมีไทม์ไลน์ที่มันยืดยาวไปเรื่อยๆ จนตอนนี้มองไม่เห็นจุดสิ้นสุดของไทม์ไลน์นี้เลยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้นักแสดงเด็กแบบนี้มาเล่นเป็นจีนเกรย์ตั้งแต่วัยเด็กๆเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยการเติบโตการเดินทางของตัวละครจีนเกรย์เนี่ยมันจะไปได้ไกลขนาดไหน นี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ย้ำอีกครั้งว่ามันคือข่าวลือเท่านั้น แต่ว่าถ้าข่าวลือนี่เป็นจริง ผมว่ามันก็คือข่าวลือที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel